สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีรอบที่สอง สัปดาห์นี้ทำคลิปเพิ่มให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ยังมีเพื่อนๆที่ตามตัว GBPAUD อยู่ ก็เลยเดี๋ยวจะสรุปให้สั้นๆนะครับ ว่าตอนนี้ตลาดอ่านออกมาเป็นยังไงบ้างนะ สรุปแนวรับแนวต้านให้ก่อนนะครับ แนวรับมันจะเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนะ หนึ่ง หนึ่งจุดแปดสี่สาม หนึ่งจุดแปดสองศูนย์ แล้วก็เพิ่มให้อีกแนวหนึ่งนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเจ็ด แนวรับสามแนวนะ ในสัปดาห์หน้านะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ครบทั้งสามแนวนะครับ ส่วนแนวต้าน เราใช้ minor swing ล่าสุดตัวนี้แหละนะครับ เพื่อที่จะดูว่า เราจะหาจังหวะเข้าเทรดยังไงนะ ใช้แนวต้านตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะแนวต้านตัวนี้เป็นสวิงแค่สี่ชั่วโมงดังนั้นมันก็จะแข็งแรง เหมาะสำหรับการใช้เป็น day trade เท่านั้นนะครับ แนวที่หนึ่ง ยี่สิบสามจุดหก ซึ่งตอนนี้เขายัง test แล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหกหก นะ ส่วนด่านถัดไปจะเป็น สามสิบแปดจุดสอง อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ดหก ด่านนี้จะเป็นด่านที่ รักษาทรงของขาลงตัวนี้ได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขา breakout แล้วก็ปิดเหนือ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ย ขาลงตัวนี้จะเริ่มมีปัญหานะครับ แล้วตลาดมันจะกลายเป็นการปรับตัวเป็นขาขึ้นในระยะสั้น ก่อนที่จะ ไปทำ lower high ที่หนึ่งก่อน แล้วถึงจะลงต่อได้นะครับ ดังนั้นด่านวัดใจอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่กด sell ไปแล้ว ถ้าเขาเบรก สามสิบแปดจุดสอง ไปได้เนี่ยก็ควรจะ cut loss แต่จริงๆเรา เราแนะนำกันว่า กำไรของขาลงที่เปิด sell ควรจะปิดได้แล้วเมื่อ Classic Divergence เอช โฟร์ มันมาอย่างเงี้ยนะครับ ปกติเราจะปิดไปก่อน ส่วนหนึ่งหรือปิดเกือบทั้งหมดก็ได้นะครับ เพราะมันเพราะมันมีโอกาสที่จะ เป็นการปรับฐานขาขึ้นในระยะสั้นในช่วงเวลาถัดไปนะครับ งั้นแนวต้านถัดไป จาก สามสิบแปดจุดสอง ก็จะเป็น ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดแปดแปดสี่ หนึ่งจุดแปดเก้าสอง แล้วก็ หนึ่งจุด เก้าศูนย์ ถามว่าแนวต้านที่ดูแข็งแรง ใน swing minor swing ตัวนี้อยู่ที่ไหน มันจะมีอยู่ สองด่านในในความเห็นของผมนะครับ ก็คือ ด่าน หกสิบเอ็ดจุดแปด หนึ่งจุดแปดเก้าสอง แล้วก็ด่าน เจ็ดสิบแปดจุดหก ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์สาม อันนี้จะเป็นแนวต้านที่ดู แข็งแรง คราวนี้ถ้าเพื่อนๆที่จะกด sell ต่อ สิ่งที่อยากจะให้ดูในช่วงถัดไปคืออะไรนะครับ เมื่อไหร่ที่เขา break out ตัว Fibo สามสิบแปดจุดสอง ตัวนี้ไปได้เนี่ย หนึ่งจุดแปดเจ็ดหก break out ขึ้นข้างบนได้เนี่ย สวิงขาลงตัวนี้จะมีปัญหานะครับ หมายความว่า ใน time frame สี่ ชั่วโมงเขาจะเริ่มปรับตัวเป็นขาขึ้นในระยะสั้นนะ ถ้าเพื่อนๆที่จะเข้า sell อีกทีนึงเนี่ย โดยคาดหวังว่ามันจะปรับฐานเป็นขาขึ้นเพื่อทำ lower high swing lower high ที่ หนึ่ง เนี่ย ให้ไปดู day วันนะครับ ให้ไปดู time frame day วันจะต้องเห็น overbought ของตัว stochastic ตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย ตัว stochastic day วันมันควรจะขึ้นไปที่โซน overbought แล้วก็การปรับฐานมันก็จะต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปขึ้นอย่างนี้มันก็จะเป็นการ ปรับฐาน day วันเพื่อทำ swing lower high ก่อนที่จะลงจะลงต่อ นะ อันนี้คือในกรณีที่เขา break out สามสิบแปดจุดสอง ผมอธิบายไว้แบบนี้นะครับ ดังนั้นจุดที่มันน่าสนใจมันก็เลยจะกลายเป็น Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด กับ เจ็ดสิบแปดจุดหก อันนี้เพื่อนๆไปกาง Fibo ไว้ในแพลตฟอร์มของตัวเองได้นะ ก็จะอยู่โซนประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก อ่า หกสิบเอ็ดจุดแปด กับ เจ็ดสิบแปดจุดหก ประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งที่จะกด sell ซึ่งถ้ามันวิ่งขึ้นมาถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก จริงๆ เนี่ย มันจะเห็นโครงสร้างตัวนี้ครับ เพื่อนๆ น่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะ ปึ๊บอย่างเงี้ยนะครับ ไหล่ซ้าย ไหล่ขวา หัวก็คือ head and shoulder นั่นเองครับ อันนี้ก็ ก็วาดการตลาดล่วงหน้าเอาไว้ประมาณแบบนี้ นะ ส่วนเพื่อนๆที่กด sell ไปแล้ว กด sell ไปแล้วเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันว่า ถ้าเห็น Classic Divergence ใน Time Frame เอช โฟร์ ควรจะปิดกำไรนะครับ อย่างนี้นะ เข้ามาให้เห็นแล้วนะเนี่ยครับ ควรจะปิดกำไรได้แล้ว หรือ Retailing Stop Loss ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ โดยปกติ swing trade ที่เทรด sell ตรงนี้นะครับ เป้ากำไรอยู่ที่ไหน ผมอธิบายก่อนนะ เป้ากำไรเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ด่านนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเอาเทคนิคผมไปใช้นะ ปึ๊บกางขึ้นอย่างนี้นะครับ ด่านที่ หนึ่ง คือประมาณ สามสิบแปดจุดสอง ปิดกำไรเมื่อเห็น Classic Divergence ด่านที่ สอง เราต้องลุ้นว่าการปรับฐานขึ้นเพื่อทำ lower high ที่ หนึ่ง เขาจะลงมาใหม่ อันเป้ากำไรไกลสุดจะอยู่ที่ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดแปดสอง ถ้าถัดจากนี้ไปเราจะต้องมานั่งอ่านตลาดกันก่อนว่า ด่าน ห้าสิบจุดศูนย์ มันมันทะลุทะลวงได้ไหม หรือจะปรับตัวเป็นขาขึ้น เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมว่าใน swing day ตัวนี้ตลาดเป็นทรงขาขึ้นนะ เราแค่เก็บกำไร จากการย่อตัวลงมาของเขาเท่านั้นเองนะครับ โดยผมมองว่าทิศทางตลาด Day วันของ จี เอ ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าการปรับฐานลงรอบนี้มันจะลงมาได้ลึกนิดนึงนะ โดยเป้าก็อยู่ที่ประมาณอย่างน้อย Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ของ Minor Swing ตัวล่าสุดตัวนี้นะครับ คราวนี้สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังสำหรับ GBPAUD นะครับ ในช่วงที่เขาจะกลับตัวเนี่ย เขาจะชอบลากยาว ลากยาวทำ flash crash ก่อนที่จะกลับทิศ มันเกิดอย่างนี้ประจำประจำนะครับดังนั้นเพื่อนๆการเทรดตามแนวต้านที่มันมีโอกาสเกิด false break แบบลากยาวๆเนี่ย ก็ขอให้กำหนด เอส แอล ไว้ให้เหมาะสมนะครับ มันจะได้ไม่เสียหายเยอะนะ เราเห็นข้อมูลในอดีตอยู่แล้วครับ โซนพวกอย่างเงี้ย ก่อนที่เขาจะเหวี่ยงตลาดเป็นขาลงได้เนี่ยเขาเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแล้วก็ค่อนข้างจะแรงมาก โซนนี้ก็เหมือนกันนะครับงั้นถ้าไม่ระมัดระวังกำหนด เอส แอล ให้เหมาะสมเนี่ย พอร์ตระเบิดได้นะครับ วิ่งขนาดนี้นะ อันนี้ให้ให้ระมัดระวังนิดนึงสำหรับสกุลเงินที่เป็น commodity currency อย่างพวกออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะครับ เกิดง่ายด้วยนะ โดยเฉพาะในช่วงตลาดเอเชียที่สภาพคล่องมันน้อยๆนะครับ มันเหวี่ยงง่ายอยู่แล้ว ก็ฝากประเด็นนี้เอาไว้ด้วย ก็คลิป GBPAUD ก็จบประมาณนี้ ถ้าฟังแล้วยังไม่เข้าใจทั้งหมดก็เพื่อนๆทิ้งคำถามไว้ท้ายคลิปได้นะครับ ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนที่สงสัยให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สวัสดีครับ